สวัสดีครับ ช่อง Souls Lover นะครับ ถ้าคุณชอบเกมตระกูลโซเราคือเพื่อนกันนะครับ บทสรุป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเกม Dark Souls ภาคที่ สาม นะครับ แล้วก็แนวทางเก็บถ้วย Platinum Trophy นะครับ ตอนที่แล้วเราลุยด่าน Grand Archives มาได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลุยส่วนที่เหลือนะครับ แล้วก็จะทำ quest ของ Orbeck ด้วย อันนี้เรามาถึงตอนที่เปิด shortcut ลิฟต์มาตรง bonfire ทางเข้า Grand Archives นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับขึ้นลิฟต์ไป เพื่อไปเคลียร์พื้นที่ส่วนที่เหลือนะครับ ก็ผมเหยียบลิฟต์ส่งลงไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเวลาขึ้นมาจะได้ขึ้นง่ายๆ ตรงนี้จะมีโซอยู่ก้อนหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวข้างหน้านะครับ เราจะได้เจอกับไอ้พี่อ้วนเกาะทองนะครับ Golden Wing Knight เป็น Wing Knight ที่เก่งที่สุดแล้วนะครับ สามตัว แล้วก็ถ้าปราบสามตัวนี้ได้นะครับ จะได้ Titanite Slab อีกหนึ่งก้อน ก็วิ่งมาโผล่หน้าตรงนี้นิดนึงนะครับ มันจะกระโดดลงมาจากหลังคา เดี๋ยวเราดึงมาสู้ทีละตัวนะครับ เอามาสู้ตรงนี้ครับ เก่งนะมันเก่ง ตัวนี้ก็ดึงมาสู้ตรงนี้ อย่าเข้าไปโดนมันลุม มีอีกตัวนะครับ โอเค เนี่ยครับ จะได้ Titanite Slab นะครับ แล้วก็ ขึ้นมา บันไดนี้ มีของอยู่ข้างบน Hunter Ring นะครับ ตรงนู้นคือห้องบอสโลทริกโลเรียนนะครับ กลับลงมา ไอเทมที่เห็นข้างหน้าแอบข้างล่างนั้นคือ Estus Shard ชิ้นสุดท้ายนะครับ อรอบ อันนี้ไม่มีอะไรใน ในตอนนี้ แต่ว่าตอน เอ็น จี Plus จะมีของ อันนี้จะเป็น Estus Shard ชิ้นสุดท้ายนะครับ เอาไปอัพ ที่ลุงอังเด ก็กลับเข้ามาตรงนี้จะมีห้องเข้าไปข้างล่าง ใช้แหวนแมวช่วยนิดนึง กระโดดจากที่สูง ลง รูตรงนี้นะครับ ไหนรูนี่ จะได้ miracle อันหนึ่งนะครับ เป็น miracle แบบเดียวกับที่วิงไนท์ใช้นะครับ ที่มีแสงพุ่งๆออกมารอบตัว นี้จะมีไอตัว ยิงเวทอยู่ตัวหนึ่งเกือบ ยิงตรงนี้นะครับ มันยิงเราไม่โดน มันติดคืออยู่ โอเค ตรงนี้เดินไปเฉยๆเลยนะครับ ไม่ต้องกลิ้งไม่ต้องอะไร มันจะลงไปได้พอดี ค่อยๆเดินนะ ลงมาเลย เดี๋ยวจะมีหีบสมบัติสองหีบ ตรงนี้ เป็น ดี วาย Blessing กับอีกอันหนึ่งอะไรแล้วนะ อ๋อ Titanite Twinkle Titanite กลับลงมาทางนี้นะครับ โดดลงมาเลย จริงๆไม่ต้องวิ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรให้เคลียร์แล้วหมดละ ก็ใช้คอยซอสกลับได้เลย ไม่ต้องวิ่งไปบนไฟ กลับไปที่ไฟลิงชายนะครับ เดี๋ยวจะไปเคลียร์เนื้อเรื่องส่วนที่เหลือของออเบกนะครับ เดี๋ยวจะซื้อ sorcery จากออเบกให้หมดนะครับ แล้วก็เอา scroll อันสุดท้ายนะครับ ที่เราเพิ่งได้มาตอนที่แล้วนะครับ จากการปราบคริสตัลเซตนะครับ
Back again, I perfect time. I don't mean to in exchange in the form, I hope.
Give Sorcery Scroll นะครับ Crystal Scroll
On this is a Chris. I am, I am a, I will be short. In Vinheim, a sorcerer and what a fool I when I became a, but here I am, all thank.
แล้วก็ซื้อ Sorcerer ของ Orbeck ให้หมดเลยนะครับ เพื่อให้ quest เขาดำเนินต่อไปจนหมด
You are no ordinary. All these, if this were the, well,
ซื้อเวทจากเขา หมดนะครับเขา
well, I suppose it's time.
จะ
I would hate to see her better left.
ปรากฏตัววางทรายให้เรา summon มาช่วยได้นะครับ ตอนปราบบอส โลทริกโลเรียนนะครับ
You are no ordinary. All, if this were, well, well, I, I would hate to see her better left. You are no all, if, well, well, I would hate better left. Promise to stay. It's been nine.
แล้วก็เอา Estus Charge อันสุดท้ายมาอัพ
Ah, 'tis good, wasn't he?
แล้วก็ตอนนี้ Titanite Slab มีเพียบเลยนะครับ ผมก็จะตี Dragon Rider Bow ผมให้เป็นบวกห้า ก็เป็นขั้นสูงสุด
Prithee be careful.
แล้วก็ตอนที่แล้วเราได้ Ash ของเกรแลตมานะครับ ก็เอามาให้ ป้า
Ah, how gracious and almost, oh, I'm
ก็จะซื้อของที่เกรแลตเคยขายนะครับ ที่ป้าได้ เพียบเลย แหวนพวกนี้ซื้อไปเลยก็ได้นะครับ เวทอันนี้ยังไม่มีครับ ฮิวเอ็ด ก็ซื้อไว้ก่อนก็ได้ เงินเหลือๆอยู่แล้ว
Ashen One. Hmm.
ก็ ซื้อธนูไว้หน่อย
Ah, how
เริ่มโตเริ่มเหลือ เอามาซื้อธนูแพงๆใช้
Ashen One.
ก็ อัพเลเวลหน่อยนะครับ
Welcome home. Speak. Very well, then tut take no. Elucidated the weary, retreating into the darkness. Farewell, Ashen One.
แล้วก็เราได้ Undead Bone Shard มาด้วยนะครับ ก็อันนี้จะได้ถ้วยด้วย อัพ อัปเกรดบอนไฟขั้นสูงสุด เดี๋ยวก่อนไปซื้อ
Ah, how
สายฟ้าไว้หน่อยนะครับ โกพายเลซินนะครับ เดี๋ยวได้ใช้กับบอส ไปที่ Grand Archives นะครับ เรามาขึ้นลิฟต์ shortcut ที่เราเปิดไว้เลย ข้างหน้านี้ก็จะบรรยากาศเหมือน เกม Demon Souls ตอนด่านหนึ่งสามนะครับ เปลี่ยนเป็นแหวนเหี่ยวก่อน จะได้ยิงแรงๆ อุ้ย ลืมเปลี่ยนเป็นดาบ ก็หลังแผ่นไม้ก็จะมีไอ้พวกฮอลโลอยู่เพียบเลยนะครับ ค่อยๆไป อยู่ทุกคนแห่ง ยิงหัวครับ เก็บตัวไหนได้เก็บไปก่อนครับ ใจเย็นค่อยๆไปนะครับตรงนี้ มีพวกไนท์มันเก่ง แล้วก็ไอ้สามตัวนี้นี่เติมเลือดได้ด้วย โอ้ โดนทีนึงนี่แรงเหมือนกันนะ มีไนท์ตาแดงอีกเพียบเลยครับ ข้างหน้า ค่อยๆดึงมาสู้ทีละตัวครับ ถอยมาก่อน โดนลุมนี่สู้ไม่ได้ครับ มีสามตัว บัฟได้อีก มาไกลเลยครับ มาทีละตัว ไม่ต้องรีบครับ <laughs> ค่อยๆดึงมาสู้ทีละตัว ตัวสุดท้าย ตายด้วยธนูซะ ใจเย็นๆนะครับ ตรงนี้ มัน พวกไนท์ตาแดงมันฟันแรง ตรงนี้เราจะเรียกออเบกมาช่วยได้นะครับ ถ้าเราซื้อเวทจากออเบกครบ ช่วยสู้กับบอส อันนี้ห้องบอส แล้วก็เปิดประตูเข้าไปก็จะเจอทรายของซีริสด้วยนะครับ เรียกมาช่วยลุมได้ ไหนทรายของซีริส อ่า อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวยังไม่สู้นะครับ ลงไปเปิด shortcut อีกจุดหนึ่งก่อน อยู่ตรงนี้ จะเป็นลิฟต์ ไปโผล่ตรง หน้าห้องบอส Dragon Slayer Armor นะครับ แล้วก็เดี๋ยวส่งลิฟต์นี้ขึ้นไปนะครับ จะมีทางลิฟต์ ลับอยู่อีก อยู่ข้างล่าง อันนี้ก็คือทางไปหน้าห้องบอส Dragon Slayer Armor ก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ ถ้าเวลาเราตายจากการสู้กับบอสโลทริกก็ มาขึ้นตรงนี้เลย อันนี้คือลิฟต์ ลับที่ผม กดอันบนส่งไปนะครับ มันก็มีอันนี้ลงมาข้างล่าง จะได้ Titanite Slab อีกก้อนหนึ่ง เกมโซชอบมีลิฟต์ มีทางลับอยู่ระหว่างลิฟต์นะครับ ก็เหยียบอันนี้ให้ลงไป ลิฟต์อันไปข้างบนมันก็จะลงมานะครับ ขึ้นมาต่อ นี่ก็พร้อมจะไปสู้บอสแล้ว ตัวนี้ผมจะเรียก เอ็น พี ซี สองคนนี้มาช่วยนะครับ ผมรู้สึกว่าเรียกมาช่วยแล้วง่ายขึ้น เดี๋ยวก่อนอื่นเตรียมของนิดนึง แหวนผมใช้แหวนกลิ้งนะครับ พร้อมแล้วก็เรียกออเบกเลย ก็เดี๋ยวจะเรียกซิลิสด้วยนะครับ เวลาเรา summon เอ็น พี ซี มาช่วยสู้บอสเนี่ย บอสก็จะเก่งขึ้นด้วยนะครับ เลือดเยอะขึ้นอึดขึ้น ถ้า เอ็น พี ซี ตายระหว่าง สู้ก็เหนื่อยหน่อย รับสายฟ้านิดนึง cutscene ผมข้ามเลยนะครับ โอ้โห เติมเลือดก่อน สวยแล้ว อยู่ไหน โอเค เฟสสองก็จะมี น้องชายมาช่วย ขอบัฟก่อน โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ถอยถอยถอย โอ้โห โอ้ยเดี๋ยว เฮ้ ขอบคุณซิลิสกับออเบก ที่มาช่วยต่อสู้ จุดบนไฟครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป เก็บศพออเบก มาที่ Grand Archives นะครับ อันนี้ก็เป็น Cinder Lord คนสุดท้ายแล้วนะครับโลทริก drop อะไรไหม ไม่ drop ขึ้นไปตรงห้องตรงนี้นะครับ ที่มีนักเวทหัวเทียนเยอะๆโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกโอ้ย เดี๋ยวติด curse ตาย ระวังติด curse นะครับ ไม่หมดอีกเหรอ อ๋อ ไอตัวนู้น ยิงไม่ถึงก็ยังจะยิง ตายได้แล้ว นี่นะครับ ออเบกของเราก็จะมานอนตายอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ออเบก ออเบกแอชนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับไปไฟล์ลิงก์ชาย ไม่ใช่อันนี้ กดมั่วไปหมดแล้ว แล้วก็ไปคุยกับยูเรียนะครับ เล่าถึงการตายของออเบก จะได้ดาบของลอนดอร์มา ดาบโมเรียนเบลด
Ah, speak free. Our Lord, and I prithee, when the moment comes, the age of the gods are no more. Our Lord.
ยูเรียนี่เขาไม่ถูกกับออเบก ก็บอก นี่นะครับ กิฟออเบกแอช
Ah, as it should be, ah, it is a Londor treasure befitting Lord of Hollows.
โมเรียนเบลด
Our Lord, and I prithee, when the moment cometh, till the age of fire, but the gods are no more.
ตอนสู้บอสใหญ่ก็จะเรียกยูเรียมาช่วยได้นะ ครับ
Our Lord, our Lord, I pray, when the age of the god, our Our Lord, when the eight of the god are, be safe, our Lord and liege.
ก็จบลงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้
I prithee rest the
Grand Ar Grand Archives แล้วก็บอสโลทริกโลเรียนนะครับ ตอนนี้เนื้อเรื่องหลักก็จะเหลือ Optional Area อีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือด่าน เอ่อ Dragon Barracks นะครับ แล้วก็บอสใหญ่นะครับ Lord Soul of Cinder นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ